เอาล่ะก็สวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนโหลด 4kingnew Things นะคะ ก็อันดับแรกเข้าไปที่ Discord เลยนะคะ ก็ ให้ทุกคนนะคะไปตรงคำว่า ดาวน์โหลดนะฮะ เข้ามาที่ Discord ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ดิสไว้ให้เนาะ แล้วก็เข้ามาคำว่าดาวน์โหลดทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลด PC ถ้าใครไปของมือถือก็กดลิงก์ของมือถือนะ ของเราจะโหลดของ PC ก็ กดเข้าไปที่ของ PC นะคะ มันก็จะ ทำการดาวน์โหลดแบบนี้ให้เลย พอโหลดเสร็จนะคะ ก็ให้ทุกคน ติดตั้งให้เรียบร้อย นะฮะ เนี่ย แต่ของเราไม่ขอติดตั้งให้ดูนะ ทุกคนน่าจะติดตั้งกันเป็นละ แล้วก็ ติดตั้งเสร็จนะฮะ แล้วก็ไปขอ ต้องขอ whitelist ปะวะ เดี๋ยวนะ ดูก่อน มารับ เข้าดิสมาแล้วก็รับยศ whitelist นะฮะ นี่มันจะเขียนว่า whitelist แล้วก็มาเลือกเพศกันก่อนนะ แล้วก็ กดตรงคำว่าวิธีรับ whitelist นะฮะ แล้วก็กดตรงนี้นะ แล้วเราก็จะได้ whitelist แล้วก็ รับ whitelist เสร็จโหลดตัวเกมเสร็จอะไรเรียบร้อย เราก็เปิดตัวนี้ขึ้นมา ก็รอสักครู่นะ ตอนนี้ประเทศเขาเพิ่งอัปเดตใหม่ก็คือเปลี่ยน อะไรไปเยอะอยู่นิดหน่อย อันนี้เราก็ตั้งชื่อไปเลย สมมติเราจะตั้งเป็น My I Road นะ สมมตินะ สมมติว่าเราจะใช้ชื่อนี้เราจะ เข้าให้ดูว่า สำหรับเด็กใหม่นะ ก็รอสักครู่นะฮะ ตรงนี้ มาหน้าต่างมันก็จะแบบนั้นเลยนะคะ เข้ามาก็ให้ทุกคนนะคะ สมัครก็คือใส่รหัสผ่านที่ทุกคนจำได้นะ แล้วก็สมัครเข้าไป แล้วก็รอสักครู่ มันจะเป็นสกินแบบนี้ให้ทุกคนนะฮะ เลือก เพศของตัวเอง นี่มันก็จะมีสกิน ของผู้ชายก็น่าจะมีสกินประมาณ2อัน ของผู้หญิงก็จะมีประมาณนี้นะฮะ เราก็ใช้ตัวนี้แล้วกัน แล้วก็กดอันนี้ไปเลยนะ คอน อะไรเนี่ย กด play นะ แล้วเราก็จะอยู่หน้าต่างตรงนี้นะคะ ก็เปิดกระเป๋าก็กด F2 นะฮะ ก็คือเราต้องมาสุ่มโรงเรียนกันก่อนนะ ตอนนี้คนเล่นก็ 36 คนเป็นช่วงเช้านะ กดสุ่มโรงเรียน ก็หรือว่าเราจะเลือกเองก็ได้นะ แบบไม่ต้องสุ่ม เราจะไปชื่อแล้วกัน อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้ แล้วกดสุ่มไปเลยนะฮะ ที่ว่าจะเลือกได้ เนี่ยมันก็จะแรนดอมสุ่มโรงเรียนให้เรานะฮะ อยู่บูอีกแล้วอ่ะ <laughs> นี่นะคะก็ รอสักครู่นะ ก็เมื่อเราเข้าโรงเรียนแล้วเรากด F2 ขึ้นมานะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือ จะเป็นแฟชั่นของเรา เอ้ยไม่ใช่แฟชั่น ไอกาชานะ พูดผิด ขออภัย วันนี้เพิ่งตื่นเลยเบอร์เบอร์ นะ กาชาปองก็จะประมาณนี้เลย เหมือน FiveM จะ อันนี้ก็คือรถนะฮะ แล้วก็กด EC ออกมา แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนอาวุธนะฮะ กดสุ่มไปเลย เราก็จะได้ ไม้อันนี้มานะฮะ จากนั้น ก็จะมีเกาะ นี่เกาะที่อัปเดตใหม่นะ เราต้องใส่ ชุดกันก่อนฮะ ชุดปีหนึ่ง นี่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ใส่เกาะ นี่ฮะ เกาะที่เขาทำใหม่ ก็จะประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นการคาบอาวุธนะ อย่างที่เราบอกก็คือมันต้องใช้ของต่างๆ อันนี้เป็นยาปั๊มยาเกาะเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน คาบอาวุธนะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นยาชุบนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ยาปั๊ม ก็ถ้าใครเล่นในคอมก็สามารถกด delete ได้นะครับ มันก็จะเป็น scoreboard แบบนี้เลย แต่ของมือถือไม่รู้ว่ากดอะไร ตอนนั้นเราไปพูดผิด เราไปพูด alternate ไอชิบหาย <laughs> เดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูนะ นี่เข้าโรงเรียนดีกว่า มันล่อให้ตีกันเองนะ ก็ประมาณนี้ เพื่อนน่าจะไวอยู่แล้วแหละ <laughs> เฮ้ยดูดดูดดูดไอเฮียเล่นดูดละ ฮะ ทำไมตีไม่เข้า อ๋อมันวิ่งเร็วไม่ได้นะ ถ้าวิ่งเร็วก็ ประมาณเนี้ย โอ้เพื่อน เอาเลย มันดูดอ่ะ มันน่าจะไปลงไอ้ปุ่มวิ่งทับมั้ง <laughs> ไม่รู้ว่าผมลองไว้ก่อนแล้วกัน นี่ครับ ก็ประมาณเนี้ย รู้สึกว่าบูมันจะเล่นแบบช่วงดึกๆกันนะ ช่วงเย็นๆ ไม่ดึกดิพูดผิด มีคนขโมยธงละ ก็ที่เหมือนที่เขาอัปเดตมาใหม่ก็จะมีแก้ธงด้วยนะ มันเหนื่อยอะไรเนี่ย เนี่ยตอนปั๊มยาก็จะประมาณนี้ เพื่อนตายแล้วมั้งอะ ไปดูเพื่อนก่อน ทิ้งเพื่อนได้ไงเนี่ย โอ้ยยังอยู่วะเพื่อนยังไหววะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ ใจเย็นครับพี่ใจเย็น
น้องอะใจเย็น
คุยกันได้พี่คุยกันได้พี่ คุยกันได้ครับพี่คุยกันได้พี่ใจเย็นพี่
<laughs> ผมไม่คุยอะผมเด็ดเปิดอย่างเดียวอะ
พี่ครับใจเย็นครับพี่ คุยกันได้พี่
โอ้ยปวดมือแน่ๆเล่นเลย
คุยกันได้ครับพี่
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเอาชื่นมาว่ะ ตีหมดอะมาดิ
สวย
อ่า เอาชื่อทำไมเล่นกับเราอะ
พี่
อ๋ออ๋อ ตีกันเองเหรออ๋อมาช่วยเหรอมาตีอินเหรอ เขามาตีอินเหรอ เอาเลยนะเราปวดมือแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันที่หน้าค่ะไปแล้วครับผมครับ